สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับกิจกรรมมือใหม่นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ล่วงเลยมาเป็นวันที่ 8 แล้วนะครับก็อาจจะเป็น EP สุดท้ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับซึ่งคลิปในวันนี้นะครับเราจะทำการสรุปทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนมาถึงวันนี้นะครับว่ามือใหม่นั้นนะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นครับเรามาอัปเดตกิจกรรมของวันนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรมาใหม่นะครับหรือมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ สำหรับ quest ในวันนี้นั้นนะครับผมก็ทำไปเกือบจะหมดแล้วนะครับก็จะเหลือค้างอันที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราเริ่มต้นกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับกิจกรรม7วันนะครับในกิจกรรม7วันนี้ก็จะสิ้นสุดไปแล้วนะครับเพราะว่าครบ7วันแล้วนะครับ แต่สำหรับในส่วนของขายจำกัดเวลานั้นนะครับยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับจนกว่ากิจกรรมนี้จะสิ้นสุดลงไปนะครับเราสามารถย้อนกลับมาซื้อใหม่ได้นะครับ และอันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่จะเริ่มต้นในวันที่8นะครับก็คือกิจกรรมฉลองครึ่งเดือนนะครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็เป็นกิจกรรม7วันในเวอร์ชั่นต่อไปนะครับก็จะมีให้เราทำอีก7วันก็ครบครึ่งเดือนพอดีนะครับในกิจกรรมนี้นะครับก็มีของที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับถ้าหากเราทำทั้งหมด7วันครบนะครับเราก็จะได้ศาสตราเทพแดงรุ้งเจน1นะครับไปใช้ได้เลยฟรีๆนะครับ จะเห็นว่าวันแรกนะครับเราก็จะได้เศษศาสตราเทพทองนะครับมาสะสมไว้ได้ด้วยนะครับก็จะมีแจกให้อยู่เรื่อยๆนะครับหากเราสะสมครบนะครับก็จะได้ศาสตราเทพทองไปใช้ได้ด้วยนะครับ และในส่วนของขายจำกัดเวลานั้นนะครับเราก็จะได้ชิ้นส่วนแผ่นภาพ8ทิศนะครับมาอีก10เศษเลยนะครับก็ใช้ทองแค่1,000 เดียวเองนะครับก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับจะดีมากนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการหาสมบัตินะครับก็หาเหมือนตอนกิจกรรม7วันที่ผ่านมาเลยนะครับในอันนี้นะครับเขาจะแจกเป็นศาสตราเทพแดงรุ้งเจน1นะครับหากเราทำครบนะครับเราก็จะได้เศษศาสตราเทพมาใช้เลยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการล็อกอินต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นวันที่8นะครับเขาก็จะแจกนะครับแม่ทัพรุ้งให้เรา1ตัวเลยนะครับก็จะเป็นหีบ24เลือก1เลยนะครับก็คือตั้งแต่เจน1ถึงเจนสุดท้ายเลยนะครับถือว่าดีมากเลยนะครับ และต่อไปนะครับเราก็เข้ามารับของในกองทัพกันก่อนนะครับเพราะว่าเกือบจะลืมแล้วนะครับไม่ได้รับของเลย จะมีการแจกอั่งเปาด้วยนะครับ เราก็สามารถรับอั่งเปาของคนอื่นได้นะครับ และในส่วนท่าประสานนี้นะครับเราก็จะได้เพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ท่าประสานนะครับท่าประสานนี้ยังไม่ต้องซื้อนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับได้มาง่ายมากนะครับ หรือถ้าท่านอยากทำนะครับก็ทำเป็นของแดงลุ้งไปเลยนะครับจะคุ้มกว่านะครับ และในส่วนต่อไปนะครับกิจใหม่ล่าสุดนะครับทั้งเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่เลยนะครับมาพร้อมกันนะครับเทพศึกสงครามนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการทายอันดับนะครับว่าใครจะได้แชมป์นะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับจะมีภารกิจให้เราทำนะครับก็คือจะเป็นภารกิจประจำวันของเรานั่นเองนะครับถ้าเราทำภารกิจประจำวันครบนะครับเราก็จะมาสามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับสิ่งของที่จะได้ก็จะเป็นกลองนะครับ และกองนั้นนะครับก็จะมีไว้สำหรับเอาไว้ทายผลนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับอย่างภารกิจอันไหนที่เรายังทำไม่เสร็จหรือว่าทำไม่หมดนะครับก็มาทำเพิ่มได้นะครับเราก็จะได้รับกองเพิ่มนะครับ และในตอนนี้นะครับผมก็ได้กองมา55อันนะครับ สำหรับวิธีทายผลนะครับก็จะมีขั้นตอนอยู่ไม่ยากนะครับแค่เราดูคำใบ้ให้ออกแค่นั้นเองนะครับในแต่ละรอบนั้นนะครับคำใบ้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเขาใบ้ให้เราว่า สภาพอากาศนะครับเป็นพายุทอร์นาโดนะครับในสภาพอากาศเลวร้ายกองกำลังของแม่ทัพจะได้รับผลกระทบนะครับ และอีกอันนะครับก็จะเป็นภูมิประเทศนะครับจะเป็นด่านช่องแคบนะครับภูมิประเทศนั้นอันตรายป้องกันง่ายแต่โจมตียากมักสร้างในหุบเขา ก็จะมีคำใบ้อยู่ว่าเป็นพายุทอร์นาโดและภูมิประเทศเป็นด่านช่องแคบนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูที่ความสามารถของแม่ทัพแต่ละตัวนะครับเขาก็จะระบุไว้นะครับ ตัวแรกเตียวหุยนะครับเขาก็จะบอกไว้นะครับสภาพอากาศที่มีฝนตกนะครับจะทำให้การแสดงของเขาผิดปกตินะครับแสดงว่าเตียวหุยนี้แพ้ฝนตกนะครับและเขาชอบอยู่ในเนินเขานะครับแสดงว่าเตียวหุยชอบอยู่ในเนินเขานะครับก็ไม่ตรงกับคำใบ้นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นฮองตงนะครับฮองตงนะครับเชี่ยวชาญในการต่อสู้รบในที่ที่มีป่าไม้แต่สภาพอากาศที่มีลมแรงอาจทำให้ลูกศรของเขาไม่แม่นยำ แสดงว่าต้องสู้ในป่าไม้และห้ามโดนลมแรงนะครับอันนี้ก็ไม่ตรงกับคำใบ้อีกเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเคาทูนะครับ สู้รบบนพื้นหิมะนะครับ จะกระตุ้นความสู้ใจเสริมเพิ่มขึ้น อันนี้เขาก็จะบอกแค่นี้นะครับ ก็คือจะชอบสู้รบบนพื้นหิมะนะครับ อันนี้ก็ไม่ตรงเหมือนกันนะครับ และคนต่อไปนะครับก็ลิโป้นะครับ เชี่ยวชาญในการบุกเมืองยึดแดนในช่องแคบและเมืองนะครับ ในด่านช่องแคบและเมืองนะครับ สามารถใช้ประโยชน์จากความสามารถของตัวเองได้มากขึ้น แสดงว่ามีความชำนาญในช่องแคบและเมืองนะครับ อันนี้นี่ตรงนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ และคนต่อไปนะครับ ม้าเฉียวนะครับ เชี่ยวชาญในการรบในทะเลทรายนะครับ ที่มีลมแรง อันนี้คือเชี่ยวชาญในทะเลทรายนะครับ และที่มีลมแรงด้วยนะครับ ก็ ไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเชี่ยวชาญในทะเลทรายนะครับ คนต่อไปนะครับซุนเซ็กนะครับ วิ่งเต้นในสนามรบชนะทุกครั้ง ซุนเซ็กในการต่อสู้ชายฝั่งและในเมืองนะครับ จะแสดงความสามารถในการต่อสู้ที่สูงขึ้น ก็คือเชี่ยวชาญที่ชายฝั่งและเมืองนะครับ ก็ไม่ตรงนะครับ และคนต่อไปนะครับจูล่งชำนาญในการสู้รบในค่ายทัพในสภาพอากาศลมเย็น อันนี้ก็ไม่ตรงอยู่ดีนะครับ คนสุดท้ายนะครับ เตียวเลี้ยว เชี่ยวชาญในการสู้รบบนเนินเขาและที่ราบนะครับ หากเจออากาศหมอกหนา ความสามารถจะดียิ่งขึ้นนะครับ เชี่ยวชาญในบนเนินเขาและที่ราบนะครับ และถ้าเจอหมอกหนาก็จะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ตรงนะครับ เพราะว่ามันสู้ในช่องแคบนะครับ ดังนั้นนะครับสรุปแล้วนะครับ แม่ทัพที่สามารถสู้ในด่านช่องแคบได้นะครับ ก็มีแต่ลิโป้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราจะแทงลิโป้หมดเลยนะครับ ก็อาจจะถูกก็ได้นะครับ และส่วนในตรงด้านล่างนี้นะครับ ที่มีตัวละครพูดนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำใบ้หรือเปล่านะครับ แต่อ่านดูก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราดูคำใบ้หลักๆก็พอแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เราใส่ลิโป้ให้หมดเลยนะครับ เต็มหมดหน้าตักนะครับ เมื่อเราทำการทายผลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญทองมาเพิ่มนะครับ และในส่วนร้านค้านะครับ ก็มีของมากมายเลยนะครับ มีทั้งของลุงฟ้าลุงแดงนะครับ ก็เลือกแลกเอาตามสบายเลยนะครับ และต่อมาในส่วนนี้นะครับ แลกเหรียญทองนะครับ เราจะสามารถซื้อเหรียญเทพนะครับ ที่เป็นสีเขียวนี่นะครับ โดยใช้ตำลึงทองซื้อนะครับ จะสามารถซื้อได้10 ครั้งนะครับ เราก็จะซื้อเลยนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเทพมา 50 อันนะครับ ในส่วนกองนะครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็ใช้ตำลึงทองนะครับ หรือว่าจะใช้เหรียญทองซื้อก็ยังได้นะครับ สำหรับคนที่มีทองเยอะก็ซื้อไปเลยนะครับ ก็เอาไปทายผลเพิ่มได้นะครับ สำหรับผมนั้นนะครับทองไม่พอนะครับก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ต่อไปเราไปดูนะครับว่าเหรียญเทพ50อันนะครับซื้ออะไรได้บ้างนะครับ สำหรับผมนะครับกะจะซื้ออันนี้นะครับชิ้นส่วนแม่ทัพแดงรุ้งนะครับ20เลือก1นะครับเพราะว่าผมยังมีที่ยังไม่ครบนะครับกะจะเอาแม่ทัพเจน5เลยนะครับก็คิดว่าจะซื้ออันนี้นะครับ สำหรับกิจนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ได้เหรียญทองมา100ทองนะครับ และในส่วนต่อไปนั้นครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้เรามีเศษแม่ทัพอะไรเท่าไหร่บ้างแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็มีเศษแม่ทัพนะครับเจน1แล้ว65เศษนะครับและเศษแม่ทัพเจน5นะครับ54บวก25นะครับโอ้ก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะได้แล้วนะครับถ้าเราเล่นไปอีกสัก 3-4 วันก็น่าจะได้แล้วนะครับ ดีไม่ดีนะครับ1เดือนนะครับน่าจะได้แม่ทัพแดงลุงครบทั้งทีมเลยนะครับ และอันนี้นะครับเศษหีบแม่ทัพรุ้ง24เลือก1นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดใช้เลยนะครับเราก็จะได้แม่ทัพลุงมาเพิ่มอีก1ตัวนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกอะไรดีนะครับ สำหรับฮัวโตนะครับเราได้ไปแล้วนะครับ กองซุนจ้านก็ได้ไปแล้วนะครับ เราจะเอาเป็นตัวที่เราไม่ได้ดีกว่านะครับเพื่อเปิดบุพเพด้วยนะครับ ก็จะมีต่างโต๊ะนะครับที่เรายังไม่มีนะครับ แต่ว่า จูล่งนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ ในจูล่งนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในตัวลุงเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาทีมขุนศึกนั้นนะครับเราก็ต้องเอาต่างโต๊ะนะครับเพราะว่ามีบุพเพนะครับ บุพเพนั้นพลังลบจะเพิ่มเยอะกว่านะครับ สรุปว่าเราเอาต่างโต๊ะนะครับ เราก็ได้ตั้งโต๊ะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการนำมาใส่ในทีมเลยนะครับ ก็จะทำการเอาโจจูออกไปนะครับแล้วเอาตั้งโต๊ะลงไปแทนนะครับ จะเห็นว่าตั้งโต๊ะนะครับบุพเพเพียบเลยนะครับบุพเพนี่ดีมากนะครับเพิ่ม status ด้วยนะครับ และต่อมานะครับเราจะมาทำการพัฒนาให้กับตั้งโต๊ะนะครับก็จะทำการเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับ อ๋อลืมไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ reborn โจจูก่อนนะครับเพื่อเอาอุปกรณ์มาให้ตั้งโต๊ะนะครับ นี่นะครับในการเลื่อนขั้นอุปกรณ์นั้นนะครับ ถ้าหากเรากดติดตั้งทั้งหมดนะครับจะเป็นการเลื่อนขั้นแบบขั้นย่อยนะครับแต่ถ้าเรากดที่เลื่อนขั้นทั้งหมดด้านบนนะครับจะเป็นการเลื่อนขั้นแบบขั้นใหญ่ไปเลยนะครับ เราจะไม่ต้องมาเลื่อนแบบย่อยทีละอันทีละอันนะครับก็จะเลื่อนขั้นทั้งหมดได้ทีเดียวเป็นขั้นใหญ่ไปเลยนะครับซึ่งจะทำได้ในกรณีที่เรามีเศษอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับถ้าเรายังไม่มีเศษอุปกรณ์เราต้องทำการไปหาเศษอุปกรณ์ก่อนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับทำการฝึกฝนให้ตัวละครด้วยนะครับ และเรามีอันนี้นะครับหีบเครื่องรางแดงลุง8เลือก1นะครับเราก็ได้มาในกิจซัมเมอร์นะครับเราก็จะมาใส่ให้เตียวเซียนเลยนะครับ ผมก็จะทำการเลือกหยางจือไปเลยก็แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าใส่แล้วพลังลบพุ่งพรวดเลยนะครับ อ๋อเราลืมใส่ช่วยลบนะครับให้ต่างโต๊ะนะครับเราก็จะเอาโจจูช่วยลบนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามีชุดทองที่ได้เพิ่มมาอีก2อันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการไปสวมใส่ให้กับแม่ทัพที่ยังมีชุดสีแดงอยู่นะครับก็จะได้เปลี่ยนเป็นชุดสีทองสักทีนะครับ แล้วเรานะครับก็ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับแม่ทัพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับพลังลบเราไปอยู่ที่ 319.37M นะครับก็เลเวล 55 นะครับ และของที่เรามีอยู่ในคลังนะครับก็สามารถทำตัวแดงลุงได้หลายตัวเลยนะครับถ้าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่านะครับเพื่อนๆน่าจะมีตัวแดงรุ้งกันได้หลายตัวเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมก็เล่นเพียง 8 วันเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับในกิจฉลองครึ่งเดือนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าเราจะมีของแดงลุงเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ตัวแดงลุงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจของมือใหม่ที่ดีมากนะครับ รวมทั้งกิจกรรม 7 วันอันนี้ด้วยนะครับอันเก่านะครับอันเก่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของมือใหม่ที่ดีมากนะครับก็สามารถมีตัวแดงลุงได้1ตัวฟรีๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผู้เล่นใหม่อย่าลืมและอย่าพลาดนะครับที่จะทำกิจทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ และกิจอันนี้นะครับสมบัติลมบุรพานะครับอันนี้ก็อย่าพลาดเลยนะครับทำ quest ประจำวันให้ครบนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับจะมีเศษแม่ทัพแดงลุงนะครับ40เศษด้วยกันรออยู่เลยนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับในจุดเริ่มต้นนะครับ และถ้าหากผู้เล่นใหม่นะครับอยาก level up ไวๆนะครับก็ให้ทำการซื้อพลังกายให้ครบทั้งหมดเลยนะครับทุกวันนะครับซื้อทั้งหมดเลยนะครับเลเวลของท่านก็จะอัพไวขึ้นอย่างที่ผมทำนะครับผมเล่นแค่8วันนะครับเลเวล55แล้วนะครับ ก็เป็นว่านะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็ดูในตัวอย่างที่ผมทำนะครับก็สามารถได้แม่ทัพแดงรุ้งได้แล้วใน8วันนะครับการเล่นนั้นนะครับไม่ยากเลยนะครับหรือถ้าหากท่านเติมนะครับก็จะได้เร็วขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยที่จะสอบถามตรงส่วนไหนก็ตามนะครับสามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะครับเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปที่เราทำมาใน8วันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็จะสามารถนำไปปรับใช้นะครับเกี่ยวกับการเล่นของตัวเองได้นะครับ หรือท่านนะครับอาจจะได้เร็วกว่าผมพลังลบเยอะกว่าผมก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นว่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีนะครับ